กินข้าวเอ่อใส่บาตรแล้วก็ เพิ่นย่อพาข้าวพี่น้อง ดาดซีนพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นก็มี
ได้น้ำ
มาเด้อพี่น้อง
มันบอกคือกินบอกกินนะ
กินรส มีครัวทั้งหมด
มันแล่นอยู่ไง
เราคนไทยไปเลยเด้อ
เออมันก็อยู่บันไดเลย
ได้ก็
หนึ่งพักนะแม่
ผมผักเลยแม่
อ่ากลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นเนาะไอ้
ไว้เนี่ยนะก่อนไว้ก่อน
อ้อมไว้ก็มีพี่น้อง ดาดซีน ดาดจิ้นหมูแล้วก็ ปิ้งซีน กินอยู่
กินบอกป่าหมู
แกงไว้ใส่ไก่พี่น้อง ร้อยขาวติดปาก เบื้องนั้น ย้ำลงอีก เห็นบ่
อยากนอนได้ไหน มาใส่เอาเกิดมา
อย่าเลย เอา
กินข้าวกินน้ำ
ขนาดมันเลย
ตั้งให้
เนี่ยนะเนี่ยแก ต้องไปเอามาแทง ทางแดงพวก เออ
น้ำข้าวปุ้นแดงคักเลย หมุดจอมากินเด้อพี่น้อง
มันบ่เป็นข้าวหวานนี่
อืม
เอา เอออย่าลิ้นผมโอ้ย
แม่อ่า มันเรืออันนั้นเลย
แก้วคือหลายอันแท้เลยนี่
ก็ว่าสิก็
เจียว
ใหญ่
เจียวซีนกับเจียวผัก
เอาไปโลด
มา
บ่ให้ตัวนี้ บ่ให้เอาเลย
มาเอาแล้วนะ
ฮะ
เอาตัวนั้น หวงเจียว
แก้วยัง แก้วยังนี่แก้วปลาแดก
<laughs>
เบิ่งไปหาผู้ใหญ่
หวงเจียวพี่น้อง
น้ำปุ้นยังแสบก่อน เนี่ยได้ไง อย่าบายมาลูก
ไม่ใหญ่ยานะ
นั่งนั่ง อ่ะแม่เอานะแม่แม่เห็ดอะไรเอา เอาผัดปถูกอันนั้นมันใหญ่
มาถูกอร่อยขอบใจเด้อ
มันใช้ขันกูให้เอาไป พี่ยา โยโหนะ
ไปยันกระปุ้น
มันที่อย่างนะ
ฮะ
เจ๊ของเรากันยัง รับนั่นที่ตอนมันเข้ามาเด็กที่จับมัน ใส่กุ้งมันเข้าไป
กินตัวละสานี่นะ
นะ ลูกสองคน
ได้เลย ไปใส่เลยว่าอีเหนาไว้อยู่
อืม
จับลงแรง
นี่หนาวได้เลย
เหนาหมก
โอ้ย
เข้ามามามา
เป็นบ่าวเล่น หัวแดงก็เลยโลกดัดได้
พุ่นนอกนะ พุ่นนอกเฮ้ย
นี่โลก
อืม
นี่อ้วนหมดแล้ว
อืม <laughs> เมื่อกี้มันอ้วนกว่านี้
เดี๋ยวออกมาใหม่บักดิว
แล้วบ่ยาก กินทั้งอย่างทั้งไฟลูก
เอาผู้ชายผู้ชายเขาจะไปไล่หน้าเขา
แต่ลูกว่า
ไล่มาหาข่อยเด้อ ข่อยจะไปลัดเอา สิไปไล่ว่างใดสิไปลัดเอา
บอกค่ะเด้อสิลงไปหลัก
เอามาลูก
ไปเกิดอยู่สวรรค์มันจะใกล้ท้อง ใช่แล้วปล่อยรถเลย
อ่าบักโดกบักดักนะจ๊ะ
อืม
เออ
เอาตัวอย่างบุกินบอกกีตา
เสีย
จ้ามันแห้งอะไรมัน
แกงหวาย
แกงว่าใส่เห็ดหวานบอก
ร้านเด็กเด็กมากินข้าวนั่นมันเนาะ
ใส่เห็ดหยัง
ใส่ไก่นำ
อิ่มแล้ว
เสีย
ฮะ บ่
ไปให้ยายว่ากินแล้วอยากอ้วนอยากไปหากระหมักก็ได้ มาซื้อผู้ไหนได้เดียว ไปตั้งเมื่อละบ่
เจ้าพอท่านอะไรเอาไปปลูกว่าปลูกจ้ะ มันทำเป็นบ่
เริ่มจาก
คำข่าวทกพิง
แม่ก็มาปลูกไว้
มันปลูกต้องเหนื่อยเหนื่อย
หนึ่งพัก
ได้ มันขอกินได้ในมือกันนะ
ตั้งแล้วท่านจะเมื่อแล้ว
เดี๋ยวจะกับปุ่นมาให้คุณหน่อยมันงานไปแล้ว
โอ้สาดาวประเจิดบ่นะ
มันหาบ่แล้วมันเป็นยังไงนะ
ดาวมหาลัย
โคกละห้าโอ้ย โอ้ย หาหน่อยนี่
คนน้อย
พอเดือนแล้ว เดือน คนเดือนหนึ่งพอพ่อแข็ง
คอแข็งจะงอกอยู่
วันที่ยังคนเกิดสิบแปดสิบเก้า แปด สิบแปดมกราเนาะ ไม่ใช่ว่า ข้าวเดียวละเดือนแล้ว
อืม
มันนั่งไว้แล้ว
คอแข็งสงอกอยู่เดือนเดียว
มาทางนั้นมั่งเนาะ
ผมหาแสบเองไว้ คุณว่าคุณยามนี่วะ
อะไร
วายนะ
โอ้ยวายเครือลูกเอ้ยมันทีนี้จะเครือก็มันวายเครือเนาะ ตามครับกับเอา ตัดไปปลาย
เธอเงาๆหนูจักมันตลาดลงบอก
เออเออเออ ว่าตักฮักเด้อ แกงจะไปเลย
โอ้ยคือหนังหมิ่นแท้ จับไปดีเลยสวยมันลูกเต่า สากเหมา หับเอาหับเอา
นั่งที่หา
ดูมันใหญ่ของพี่
เอาตรง
โอ้สัก
หับเอาหับเอา
มาดูนางนะ จับแก
นี่ ลาเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อน
ต้องไปเจอข้างในด้วย
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี เอามาซีมึงด้วยเฮ้ย
นี่ได้ล่ะ
แหน่ไม่
เออมีอยู่บ่เอาจ้ะ
เอออีหน่อยมันเสีย
กินคนละแจละมุมพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ผูกก็มี
มีพุ่งมาแตกจะมาขึ้น ว่าสิแตกจะมาขึ้นวะ
เต้นเต้นแล้วบอกออก
อ่า แม่ช้าพอมอหนัก
ก็บอกวันที่เก่าเมื่อเช้า
มันสิหอดก็หอมระเบิด
จังว่า